ปลูกต้นผักกูดลงในกระถางจิ๋วมาร่วมสองเดือนแล้วนะคะ ดินในกระถางจืดหมดแล้ว รากยาวแล้ว รากโผล่พ้นกระถางแล้วค่ะ ถึงเวลาเติมปุ๋ยให้แล้วนะคะ เติมปุ๋ยก็เลียนธรรมชาติค่ะ เพราะต้นผักกูดเดิมๆเป็นผักที่อยู่ในป่า วันนี้ย่าย่าก็จะเติมปุ๋ยคอกให้นิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ และก็เติมใบไม้ เติมใบไม้ทำไม เติมใบไม้เลียนธรรมชาติ เพราะต้นผักกูดอยู่ในป่าก็จะมีซากใบไม้ทับถมกันอยู่ เพื่อให้ต้นผักกูดเจริญเติบโต และกลายเป็นต้นผักกูดที่มียอดงาม มีใบที่แข็งแรง
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าจะมาเติมปุ๋ยให้ต้นผักกูดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเราเริ่มปลูกต้นผักกูด ต้นผักกูดอาจจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ คือมีรากนิดหน่อย มีก้านใบสั้นๆ เรานำมาปลูก เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เราก็จะได้ต้นผักกูดที่มีก้านใบยาวขึ้น ดินปลูกที่อยู่ในกระถางก็จะจืดหมดแล้วนะคะ ต้องเติมปุ๋ย ปุ๋ยที่นำมาเติมเป็นปุ๋ยคอกค่ะ เป็นมูลวัวเก่า เติมประมาณหยิบมือนะคะ หรือไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่ากระถางเล็ก กระถางปากกว้างสี่นิ้ว เป็นกระถางเล็ก และตามด้วยใบไม้ผุหรือใบก้ามปูผุ เพื่อเลียนแบบธรรมชาติค่ะ มูลวัวที่นำมาใช้ต้องเป็นมูลวัวแห้งนะคะ มูลวัวจะช่วยบำรุงใบบำรุงลำต้น เราจะได้ต้นไม้ที่แข็งแรง มีลำต้นอวบ พอมียอดก็จะเป็นยอดใหญ่ค่ะ ส่วนใบไม้อาจจะเป็นใบไม้ทั่วไปก็ได้ หรือเป็นใบก้ามปูผุ ที่ย่าใช้นี่เป็นใบก้ามปูผุนะคะ ได้หมักใส่กระสอบไว้ เมื่อวานยกมาทั้งกระสอบเลยค่ะ นำมาใส่ไม้ใบสวย แต่วันนี้คิดไว้แล้วนะคะ ว่าจะนำมาใส่ต้นผักกูด จึงไม่ได้เก็บเข้าที่ร่ม เมื่อคืนฝนตกมานิดหน่อยจึงทำให้ใบก้ามปูในกระสอบนี้มีความชื้นค่ะ เดี๋ยวครึ่งกระสอบนี้ก็ใส่จนหมดนะคะ เวลาเราหมักไว้เป็นกระสอบกระสอบนะคะ แล้วก็วางไว้ที่ร่มๆ พอถึงเวลาก็นำมาใช้ ใช้ได้กับไม้ทุกชนิดค่ะ หากเราไม่มีใบก้ามปูก็จะเป็นใบไม้ที่อยู่ในสวน ใบไม้ใบอะไรก็ได้ เก็บมาใส่กระสอบแล้วหมักทิ้งไว้ ลืมลืมไปค่ะ หลายๆเดือน สี่ห้า เดือนนะคะ พอไปดูเขาเปื่อยแล้ว ย่อยสลายดีแล้ว เราจึงนำมาใช้ค่ะ ใบไม้นี่แหละเป็นปุ๋ยสำคัญนะคะเพราะว่าเหมือนกับธรรมชาติ เหมือนกับต้นผักกูดเขาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ในป่า ดั้งเดิมของเขานะคะ ก็จะมีใบไม้ร่วงทับถมมา ใบไม้เหล่านั้นก็เป็นปุ๋ยให้เขาค่ะ อย่างในป่าเมื่อเวลาฝนตก น้ำก็จะชะมูลสัตว์ต่างๆ ไหลกองมารวมที่พื้น แต่ในกระถางไม่มีสถานการณ์แบบนั้นนะคะ เราจึงต้องเติมมูลวัวหรือปุ๋ยคอกให้ค่ะ เพื่อความเจริญเติบโตของต้นผักกูด ต้นผักกูดที่อยู่ในกระถางต้องเติมปุ๋ยคอกให้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ มิฉะนั้นต้นก็จะไม่เจริญเติบโตเต็มที่ นี้ในกระถางเล็กปลูกไว้เพื่อนำลงกระถางใหญ่ หรือเตรียมไว้ลงดินนะคะ ไม่ได้ปลูกในกระถางเล็กไว้จนต้นเขาโตค่ะ คือกระถางเล็กนี้ปลูกไว้ชั่วคราว หรือบางครั้งมีเพื่อนๆแจ้งมาต้องการต้นผักกูดที่อยู่ในกระถาง เพราะไม่อยากไปเพาะพันธุ์ใหม่ ยาย่าก็เลยเตรียมไว้ให้นะคะ ต้นผักกูดเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ ชอบที่ร่มรำไร แต่ต้องเติมปุ๋ยคอกให้เขาบ้าง อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพราะเวลาเรารดน้ำ ปุ๋ยคอกบางส่วนก็ไหลออกไปทางก้นกระถาง จะเห็นน่าจะมีแสงนะคะ ภาพนี้ตอนเที่ยงตรงค่ะ อยู่ในเรือนเพาะชำต้นไม้ หลังคาพรางด้วยซาเลนค่ะ ที่สีของต้นผักกูดดูไม่เหมือนกัน เพราะบางภาพยาย่าถ่ายช่วงเช้านะคะ ภาพนี้ถ่ายช่วงเช้า ต้นผักกูดจะเป็นสีเขียวเข้ม จะให้เพื่อนๆดูว่านี่อยู่ในกระถาง แปด นิ้ว ในกระถาง แปด นิ้วก็เล็กไปหากเราจะปลูกผักกูดไว้ทานในระยะยาว แต่เราปลูกชั่วคราวเพื่อพักไว้ก่อนได้ค่ะ นี่คือกระถาง แปด นิ้ว ยอดผักกูดก็จะเล็กนะคะ เพราะว่ารากผักกูดก็หากินแค่ในกระถาง แปด นิ้ว ซึ่งแคบเกินไปค่ะ หากเราจะปลูกไว้นานๆ ควรเปลี่ยนกระถางให้ใบใหญ่กว่านี้นะคะ นี้ต้นผักกูดที่อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้ว จะสังเกตว่าใบจะยาวนะคะ สิบเอ็ด นิ้วกว้างกว่า แปด นิ้ว เยอะ รากผักกูดซึ่งเป็นรากที่อยู่หน้าดินก็จะแผ่ไปหาอาหารได้ไกลขึ้น หากมีพื้นที่ว่างสักหนึ่งตารางเมตร ปลูกลงดินดีกว่าค่ะ ปลูกลงดินผักกูดจะเติบโตได้ดีและแตกยอดได้งามกว่าในกระถางนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย